ค่ะล่าสุดเห็นมีภาพไปปรึกษาคุณหมอที่โรงพยาบาลศัลยกรรมนะฮะ
ใช่ครับก็จะไปเอาไขมันออกหน่อย มันไม่หน่อยอ่ะมันเยอะคืออย่างนี้ช่วงโควิดเนี่ย เราเดินออกกำลังกายไปแล้วไอ้ตัวพุงเราเนี่ยด้านในอ่ะมันลด แต่เซลลูไลท์ด้านนอกเนี่ยชั้นด้านนอกเนี่ยก่อนถึงกล้ามเนื้อมันไม่ยอมออกซิทอัพก็ไม่ออกเดินก็ไม่ออกอะไรก็ไม่ออกมันน้อยมากที่จะออกอาจจะเป็นเพราะเราอายุเยอะใช่ไหมมันก็เลยออกยากก็เลยไปปรึกษาก็วิธีก็คือต้องดูดออกอะ
รอบนี้ตั้งใจจะดูดกี่โลดีคะ
รอบนี้แหละครับไม่รู้กี่โลเอาที่หมอทำได้ เอาที่หมอทำได้ก็เท่าที่ร่างกายเราไหวนะครับ แล้วนี่ไปตรวจร่างกายมาปรากฏว่านี่ปีเดียวตกใจมากคอเลสเตอรอลขึ้น สงสัยจะเป็นช่วงโควิดแน่ๆเลยปกติไม่เคยมีเลยนะปกติไม่เคยมี นี่นี่ นี่นี่เป็นไงดูวัยผมก่อนนักแสดงผมนี่
จริงๆพี่โน่กลัวไหมคะเรื่องของการศัลยกรรม
ไม่เคยทำแล้วพี่โน่ไม่เคยผ่าตัด ก็อันนี้ก็คือถามว่ากลัวไหมก็ในใจมันก็มีอยู่นิดๆนะครับเพราะว่าพี่โน่ไม่เคยผ่าตัดใหญ่ มีแต่ผ่าตัดเล็กๆอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยนะครับ
นี่คือครั้งแรกเลย
ใช่ครั้งแรกก็เป็นกำลังใจให้โน่ด้วยละกัน
จริงๆมีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างครับ
ก็ตรวจสุขภาพร่างกายนะครับแล้วก็พยายามไม่ทานอาหารเสริมอะไรเข้าไปเพราะว่าเขากลัวช้ำกลัวอะไรเพราะว่าบางตัวมันอาจจะทำให้เกิดการ ภูมิต้านทานอะไรของมันเองเวลาเรามีสิ่งแปลกปลอมไปมันจะช้ำเป็นรอยเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
หรือตั้งใจทำซิกแพคเลยไหมคะ
ถ้ามันมาเพราะว่าของเดิมมีอยู่แล้วนะครับครั้งก่อนมันก็เคยมีหมอยังหมอเห็นตอนเกร็งท้องถ่ายรูปก็ หมอเขาก็บอกอยู่แล้วอุ้ยคุณมีซิกแพคอยู่แล้วนี่ ก็เดี๋ยวก็ลองดูครับว่ามันจะกลับมาได้มากขนาดไหน
แสดงว่าครั้งนี้พร้อม ถอดโชว์
คืออายุเยอะแล้วล่ะมันก็ต้องดูแลตัวเองครั้งสุดท้ายว่าเฮ้ยถ้าเราปล่อยไปกว่านี้มันก็ยากละจะเอาลงตอน 60-70 มันก็เป็นการลดอาหารมันก็เหี่ยวหมดเพราะฉะนั้นตอนนี้เรา50กว่าเราก็ยังทำได้อยู่รีบทำ
จริงๆที่ไปปรึกษาคุณหมอคือ ทำไมมีคนวิจารณ์หรือมีคนมาบอก
ไม่มีใครวิจารณ์หรอกครับบ่นที่สุดก็คือคนที่อยู่เคียงข้างผมตลอดเวลา partner ผมคุณหนิงปณิตาและนี่ก็คุณหนิงเป็นคนพาไปแหละ นะครับโดยมีผู้แนะนำอีกท่านก็คือคุณปุ้ยพิมลวรรณ นะครับสองคนก็ไปก็ไปเอาก็เอา
นอกจากหุ่นแล้วจะต้องมีทำอะไรไหมคะหลายคนทำหน้าทำเนอร์ทำนู่นทำนี่
อ๋อผมไม่ทำครับคือผมบอกแล้วถ้าเป็นสรีระทางเนี้ยผมก็ปล่อยให้มันเป็นตามวัยผมมีไอดอลผมพี่หนิงนิรุตครับ แก่ไงก็เท่นะครับหล่อก็หล่อไม่เห็นต้องทำอะไรเลยผมว่าให้มันเป็นไปตามวัย นะครับเรื่องหน้าแต่ไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ได้จริงๆมันไม่ออกคือ เป็นเพราะว่าด้วยตัวเราเองด้วยไงสรีระเราอ่ะ มันยากก็ต้องไปให้หมอช่วยหน่อย
จริงคุณหมอมีแนะนำไหมเรื่องของหน้าทำนู่นทำนี่หรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลยครับหมอน่ารักมากคือถ้าไม่ใช่เป็นความต้องการของลูกค้าหมอไม่ถามเลยไม่ได้พูดอะไรเลย
หรือ partner เราแนะนำไหมครับ
partner แนะนำให้กระชับหน้าแต่ไม่ทำครับ <laughs> พอแล้วครับผมบอกแล้วผมขอเป็นไปตามวัยครับผมได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น
คือเรียกว่า50ก็ยังหล่อเป๊ะอย่างนี้
ก็ไม่ได้เป๊ะอะไรมากมายนะครับแต่ว่าก็พยายามดูแลตัวเองนะครับไอช่วงหลังจากดูดไขมันแล้วก็ต้องดูแลตัวเอง
แล้วพี่ต้องดูแลตัวเองไงให้แบบว่าหน้ายังดูเป๊ะปังอยู่
จริงๆนะนอนให้เยอะ นะนอนให้เยอะ กินอาหารที่ถูกกับตัวเองกรุ๊ปเลือดตัวเองแล้วก็บำรุงด้วยภายในภายนอกก็มีทั้งคอลลาเจน ถ้าคอลลาเจนเราก็กินคอลลาจิโน่อันแน่โฆษณาเลย ถ้าหน้าเราก็ดูแลด้วยไทลาจีน่า คอลลาจิโน่ไทลาจีน่าโอ้โหชื่อมันคล้ายๆกันหมดเลยนะครับมันก็ได้อย่างเงี้ยครับมันก็ดูแลตัวเองได้อย่างเงี้ย
มีคนมาขอเคล็ดลับความหล่อเยอะไหมครับ
มีครับก็ให้แบบเดียวกันก็คือผมจะพูดกับอย่างนี้แหละ คือออกกำลังกายให้สม่ำเสมอแต่อย่าหนักจนเกินไปถ้าหนักมากบางทีมันหนีเขาเรียกอะไรหนีแรงโน้มถ่วงของโลกมันก็อาจจะทำให้ใบหน้าย่นเยินเร็วหน่อย
จริงๆรู้สึกไงว่าคนมองว่าพอมีภาพที่ไปคลินิกศัลยกรรมอย่างเงี้ยคนก็มองว่าโอ้ยอายุก็มากแล้วทำไมยังจะไปทำอีก
มันไม่ลดไง แล้วเดี๋ยวนี้ศัลยกรรมมันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับมันเป็นเรื่องของ เทคโนโลยีที่มันไม่น่ากลัวเหมือนเมื่อก่อนแล้วถ้าเป็นเมื่อก่อนเราก็ไม่กล้าทำ
ไปดูเรื่องงามยามดีไหมหลายคนก็ต้องไปดู
เอาเลิกว่างครับเลิกดีคือเลิกสะดวก เลิกดีคือเลิกสะดวกนะฮะอันนี้
โอเคขอบคุณค่ะพี่โน่
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ